สวัสดีค่ะหวานค่ะ
ปอค่ะ
ตอนนี้อยู่กับช่อง Lovely Teacher วันนี้นะคะก็เป็น EP 1 นะคะ EP แรกสำหรับพวกเรา2คนนะคะ เราก็จะมาแนะนำตัวเองนะคะ ในแบบฉบับของพวกเราเอง คำถามแรกนะคะ ชื่อช่
ชื่อช่อง
องของเรานะคะ ก็คือด้วยความที่อาชีพของเราสองคนเป็นคุณครูนะคะ แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าอยาก present ความเป็นคุณครูในแบบฉบับของพวกเราสองคนที่
หนึ่งมันไม่ดูโบราณเกินไปแล้วก็ไม่ได้ทันสมัยซะจนแบบว่าโอ๊ยหมดความเป็นครูนะคะ
คำถามที่2
ทำไมถึงมาทำช่อง
เรื่องของการทำช่องนะคะ เนื่องจากเราสองคนอ่ะเป็นเพื่อนกันมานานเป็น10กว่าปี แต่ว่ามีช่วงหนึ่งนะคะ ที่เราอ่ะทะเลาะกันตามภาษาเด็กๆนะคะ
งอนกันน่ะ
ก็ประมาณ
เลิกคุยกันประมาณกี่ปี 4-5 ปีได้ค่ะ
4 ปีปะ
แล้วทีนี้พอกลับมาคุยกันอีกรอบนึงอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากทำคลิปอะไรเพื่อเก็บเอาไว้ดูนะคะเผื่ออนาคตงอนอีกจะได้กลับมาดูคลิปนะคะ
เผื่องอนอีก
ว่าเราเคยแบบรักกันขนาดไหนอ่ะ
ต่อมาค่ะ ชื่ออะไรคือต้องบอกก่อนนะคะ ปัจจุบันหวานกับปอเนี่ยเปลี่ยนชื่อนะคะ แต่ว่านามสกุลยังไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ
เลย ด้วยความสายมูอ่ะสายมู
เดี๋ยว สายมูคือทั้งสองคนเป็นแบบสายมูเตลูนะคะ
เออ
อย่างเริ่มจากหวานก่อนละกันเนาะแต่ก่อนนะคะ
อืม
หวานชื่อฉัตรธริกาบุญญาวัฒน์นะคะ ทีนี้ก็ด้วยความสายมูนะคะป้าก็รู้สึกว่าทำอะไรอ่ะมันอาจจะแบบติดติดขัดขัดป้าก็เลยให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ได้ชื่อเป็นละมินตาบุญญาวัฒน์ค่ะ ส่วนปอ
เมื่อก่อนชื่อกนกวรรณแต่ว่าก็เปลี่ยนเหมือนกันตอนนี้ชื่อลิตาค่ะเปลี่ยนมาได้หลายปีแล้วแหละตั้งแต่น่าจะปี58อะไรเงี้ย
ใช่ปอจะเปลี่ยนชื่อก่อนหวานแล้วก็ ความที่แบบว่าบังเอิญนะคะ ชื่อที่เราเปลี่ยนก็คล้ายๆกันอีกนะคะ แล้วมินตาลิตา อันนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนชื่อนะคะ ต่อไป
เกิดวันที่
เกิด วันที่แม่เจ็บท้องได้ไหมไม่ได้เนาะ
จำได้ว่าเราเกิดเดือนเดียวกัน
ใช่ หวานเกิดวันที่4 พฤษภา 37
เออพอเกิด25พฤษภา 37
อ้าวไม่ใช่28เหรอ
25กดอีกรอบนึง
โอเค25 4นะคะ ต่อมาค่ะ อายุพวกเราสองคนโอ้ยใครเป็นคนหาคำถามนี้อ่ะ
17หรือเปล่า
17เมื่อไหร่ อะค่ะหวานกับปอนะคะ เอาเริ่มที่หวานก่อนหวานอายุ27ปีบริบูรณ์นะคะ ปีนี้
ตามหวาน
ปอ
เท่ากันค่ะ27 ไป
เกลียดความตามอ่ะต่ออุ้ยคำถามนี้แรงอยู่นะคำถามที่6สถานะตอนนี้
ต่อ สถานะ ตอนนี้ก
ปอก็ตอบก่อนเลยกัน
็ โฟกัสกับเรื่องงานค่ะ <laughs> อะไร
เอาเป็นว่าสถานะของเราสองคนตอนนี้ก็คือโสดแพ็คคู่ค่ะ
โซ
ต่อไปคำถามที่7สีที่ชอบ อ๋อชอบสีอะไรหวานก่อนเหรอหวานชอบสีดำค่ะเป็นคนแบบสาย
หวาน
dark dark ชอบสีดำสีเทาสีขาวอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็แบบสบายตาดีบวกกับที่เรียนมาเงี้ยสีแต่ละสีเขาก็จะมีแบบเหมือนพลังของเขาก็สายมูเลยเนาะ
เออ
ก็เลยแบบชอบอะไรแบบนั้น
<laughs> พลังทุกอย่าง
มีพลังทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยต่อไปคำถามที่ 8
ยังไม่ได้ตอบ
ลืมไง <laughs> ลืมไง ต่อค่ะลืมเพื่อนค่ะนั่งอยู่ข้างๆแล้วแน่
ปอใช่ไหม
ต่อ
ปอชอบสีชมพูแบบเป็นสายแบลนิดนึงชอบอ่ะของทุกอย่างถ้าสมมติมีให้เลือกก็คือจะเลือกสีชมพู เออ
ต่อไปคำถามที่อะไร
เรียนจบ
8เรียนจบจากที่ไหนเอามัธยม ปลายไปเลยใช่ปะ
เอาเลย
มัธยมนะคะหวานจบจากโรงเรียนสตรีล้วนประจำจังหวัดค่ะโรงเรียนดัดดรุณีค่ะ
จริงๆเราอ่ะเรียนมต้นด้วยกันรู้จักกัน่ตั้งแต่มต้นคือมหนึ่งแล้วทีเนี้ยมปลายเราด้วยความแบบดื้อนิดนึงเราก็แบบย้ายโรงเรียน
ที่ใช ม .1 อย่าใช้คำว่าดื้ออย่าใช้คำว่าดื้อ
บ่อย เอา
คิดว่าเราไปเก็บคอลเลกชันเสื้อที่โรงเรียนอื่น
เคยเราไปหา connection ที่โรงเรียนอื่นเราไปหาเพื่อนใหม่
ใช่ นี่จะเป็นสายแบบไม่ค่อยมีเพื่อนไงอยู่ที่เดียวที่นั่นแล้วก็จบเลย
ก็ไปต่อสายอาชีพเสร็จแล้วก็ก่ลับมาเรียนมหาลัย
ใช ก็เรียนมหาลัยเดียวกันอีกก็คือราชภัฏราชนครินทร์นะคะ
ที่ ใช่คณะ
ของหวานชื่อคณะยาวนะคณะคือครุศาสตร์นะคะแต่ว่าเอกจิตวิทยาการปรึกษาและแนะแนวนะคะขีดการสอนภาษาไทยส่วนปอก็
ครุศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาและการสอนภาษาไทย
ค่ะก็คือ
ก็ได้ไปเจอกันอีกอ่ะ
ใช่
คือคณะของหวานกับปอมันเป็นเหมือนเอกคู่ แล้วทีนี้ก็ได้เรียนด้วยกันอีกตอนไอ้นี่อีกตอนประกวดดาวเดือนก็ประกวดด้วยกันอีกแต่หวานอะชิ่งหนีก่อน
เออได้เรียนด้วยกันบ่อย ไปเด็ก
<laughs> ปอหลุดเข้ารอบไปตอนนั้นคือแบบไม่อินกับการใส่ส้นสูงนะคะอะไรเงี้ยก็เลยแบบชิ่งหนีแบบทำยังไงก็ได้ไม่ตกรอบก่อนปอก็จะได้เข้ารอบไป
อ่ะต่อไป
เอาต่อ
9อาชีพปัจจุบันก็เป็นคุณครูนะคะปอก็เป็นคุณครูเหมือนกันค่ะของหวานก็จะมีคุณครูนะคะแล้วก็มีทำงานคลินิกพาร์ทไทม์แล้วก็
อาชีพ กูเลย
มีเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะชื่อร้านแปดริ้วราเมงนะคะในฉะเชิงเทรานี้ก็
อยู่แถวไหน
อยู่แถวตลาดนัดข้างๆบิ๊กซี2อ่ะ
คือถ้าคนที่ฉะเชิงเทราก็จะรู้จักว่าข้างๆบิ๊กซี2อ่ะตลาดนัด
อยู่ในตัวแปดริ้วเลย
อยู่ในตัวแปดริ้วนะคะ
ชื่อร้านแปดริ้วราเมงยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ขายของ
นิดหนึ่งช่องตัวเอง
อ่ะต่อไป
คำถามที่10เพราะอะไรถึงมาเป็นคุณครูกัน
เพราะอะไร อ่ะหวาน
ของหวานอะคือตอนต้องยอมรับว่าตอนเรียนอะเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นอาชีพไหนคือตอนเรียนเราก็อยากเป็นอันนู้นอันนี้อันนั้นแต่ว่า ก็จับพลัดจับผลูบวกกับป๊าอยากให้เข้าราชการด้วยนะคะบวกกับตอนที่เขาเปิดรับสมัครอะมีคณะที่อยากเรียนด้วยก็คือคณะจิตวิทยาก็เลยแบบ happy ที่แบบเอ้ยเข้าไปเรียนแต่ว่า
ถามว่าตอนเรียนอะรู้เรื่องไหมหรือว่ามีจิตวิญญาณของความเป็นครูไหมอะอย่างหวานอะยังไม่ค่อยอินจนมาฝึกสอนและได้เจอเด็กนักเรียนแล้วรู้ว่าเอออาชีพนี้แหละเหมาะกับเราที่สุดแล้ว
อืม
ปอล่ะ
คล้ายๆกันแต่คือตอนแรกอะด้วยความที่ตอนเด็กๆอะเนาะเราก็แบบไปเรียนก็คือไปสายไม่ชอบอะไรที่มันแบบอยู่ในกฎในระเบียบเพราะฉะนั้นการเป็นครูอะห่างไกลจากความคิดเรามาก
เออ
แต่ทีเนี้ยพอไปเรียนตอนแรกคือขอพ่อด้วยขอป้าว่าแบบอยากไปเรียนที่อื่นอยากไปเรียนกรุงเทพอะไรเงี้ยเพื่อนมาช่วยขอ
ใช่ใช่เออเหมือนกัน
ผลสุดท้ายคือเขาก็บอกว่าถ้าไปที่อื่นเขาก็ไม่ส่งนะอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยแบบต้องมาสอบที่นี่แหละอะไรเงี้ยแต่พอมันถึงจุดเปลี่ยนในความคิดเราอ่ะคือเหมือนกันตอนไปฝึกสอนพอได้เจอเด็กจริงๆอ่ะมันรู้สึกว่า
เออต้องส่งตัวเอง น่าร
มันตรงันี้แหละเรารู้สึกว่าโชคดีนะบางคนอ่ะ
กใช่ ใช่
เรียนไปแล้วอ่ะมารู้ทีหลังว่าเราไม่ได้ชอบแล้วเราต้องมาทำเป็นอาชีพอย่างเงี้ยแต่อย่างเราอ่ะอาจจะเป็นความโชคดีก็ได้เนาะที่เราแบบชอบด้วย
ไม่ใช่อย่างเงี้ยเออ ใช่
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่า
ยังไม่อิน
ใช่
กับอาชีพครูเพราะว่า
น่าจะเป็น
ตอนเด็กๆก็คือแสบแสบกับครูมากแสบทั้งคู่เลยแล้วก็พอมาเป็นครูก็คือเจอเด็กแบบที่เราเป็นเลยเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อต้องแก้เผ็ดยังไงต้องสอนยังไง
<laughs> ประสบการณ์เราเรียนรู้มา
ประสบเออเราแบบสุดๆพอมาเป็นครูเรารู้สึกว่าเอออันนี้แหละมันเป็นสายทางที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
ต่อนะคะต่อไปคำถามที่11ทำไมเสียงต้องแหลมขนาดนั้น ช่างมัน เป็นเพื่อนกันมากี่ปี
กี่ปีตั้งแต่มหนึ่ง
ม หนึ่ง
ม.1 กี่ปีอะม.1 ถึงม
มหนึ่ง ก็มหนึ่งถึงมหกก็6 ปีบวกเรียนไอเรียนมหาลัยเราเรียน5
6ปี
ปีก็เป็น11
จบมา
จบ
3 ปีป่ะ3-4 ปี
สี่สี่11บวก15 ปีค่ะ
15 ปี
15 ปีคิดเลขไวเหมือนกันนะเราเนี่ย
เกินครึ่งชีวิตแล้วอะโอ้ยโรแมนติก
อ๋อชีวิตมึงมีแค่30เองเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงอายุตอนนี้อายุตอนนี้
ใช่เขาว่า อ๋อ เราเป็นเพื่อนกันมาครึ่งชีวิตแล้วค่ะแล้วก็คิดว่าอีกครึ่งชีวิตที่เหลือก็น่าจะเป็นกันต่อไปไม่น่าจะงอนกันแล้ว
ชอบส่วนไหนในร่างกายตัวเองมากที่สุด
โอ้โหย
ตอบยากนะ
เออเป็นคำถามที่แบบ ไม่เป็นคนหวานนะเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองตั้งแต่แรกแบบเด็กๆอ่ะไม่ค่อยมั่นใจ ถ้าให้เลือกเหรอ
ที่รู้สึกโอเคสุดก็น่าจะเป็นจมูกเพราะว่าจมูกอะไม่ได้ทำเออ แล้วมันก็แบบ ไม่ได้โด่งมากไม่ได้แหนบมากอะไรเงี้ย
สวยแล้ว
ก็เป็นจมูกโอเคของปอละคะ
ของปอ น่าจะเป็น ผิวเพราะว่า
เออผิวขาวขาว
ชอบมีคนถามว่าใช้ครีมอะไรอะไรเงี้ยแล้วแบบมีอยู่ครั้งนึงเคยไปห้างใช่ป่ะแล้วพนักงานอะถามว่า โทษนะคะใช้ครีมอะไรแล้วไปกับแม่ขอจับได้ไหม <laughs> ก็ตลกดีก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นผิวหรือเปล่าที่รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าปอเป็นคนผิวขาวแบบขาวจั๊วะขาวแบบชมพูตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะดีอิจฉาอิจฉาคนละหนึ่ง
ไปต่อ
ต่อไปนะคะเคยมีคนชมว่าน่ารักไหม บ่อยแหละปออ่ะบ่อยแหละ
อุ้ย ไม่ บ้า
ของหวานเพิ่งจะมามีคนชมหลังๆหมายถึงว่าช่วงประมาณเนี่ย24 25อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กก็คือโอ้อยากให้โชว์รูปตอนเด็ก
แต่งตัวเป็นเดี๋ยวนี้แต่งตัวเป็นอะไร
ใช่แต่ก่อนก็คือแต่งตัวไม่เป็นแต่งหน้าไม่เป็นแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตนเองนะคะแต่เนี่ยแต่พอเริ่มโตขึ้นเริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มมีการพัฒนา
ใช้คำว่าวิวัฒนาการเลยดีกว่านะคะของหวานนะ
อุ้ย
ดัดฟันเข้าที่แล้วก็มีบ้าง
เริ่มมั่นใจมากขึ้น
มีบ้าง
ต่อไปข้อที่13อ๋อไม่ใช่14แล้ว
14แล้วกลัวอะไรมากที่สุดในชีวิต เป็นเรื่องอะไรอ่ะเป็นแบบสัตว์เหรอหรือ
ถ้าเป็นสัตว์อะหวานจะกลัวจิ้งจก กลัวมากกลัวขึ้นสมอง
แต่เธอเลี้ยงสัตว์ที่มันเป็นประเภทเดียวกันนะ
ใช่แต่ว่าเป็นคนแบบชอบเลี้ยงงูเลี้ยงตักเลี้ยงแมงป่องเลี้ยงตะขาบคือสัตว์เลื้อยคลานคือเลี้ยงได้หมดแต่สิ่งเดียวที่แบบไม่ไหวเลยคือจิ้งจกไม่เอา
เออ
มันมี story มันมีเรื่องราวแบบไม่ได้กรีดแบบแกล้งอันนี้คือโกรธอะไรเงี้ยใช่แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกเนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลง
จริงเหรอ อืม
กลัวมากกลัวแบบอะไรที่มันมีอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งมันไม่มี ปอคือ
สำหรับปอคือถ้าเป็นแบบพวกสัตว์อะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันกลัวสัตว์เลื้อยคลานแต่กลัวงูที่หวานรักนักรักหนาอย่างเงี้ยเออ
หวานชอบงู
หวานชอบงูมากตั้งแต่เด็กแล้วอะเอามาแบบ พันตัว
เอามาพันคอเป็นแม่เบี้ย
แต่พอ กลัวสัตว์ที่แบบไม่มีขนพวกตุ๊กแกจิ้งจกอะไรพวกเนี้ยกลัวหมดเลยเออแล้วถ้าเป็นความรู้สึกอ๋อกลัวการจากลา
อืมอืมใช่ใช่ใช่มัน
ประมาณนั้นแต่ก็มันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ไม่ชอบ
เออแต่ก็ถ้าเลือกได้ก็แบบไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยต่อไปคำถามที่15นะคะก็คือเวลาว่างชอบทำอะไรบอสชอบทำอะไร
ไม่ชอบทำอะไร
ชอบอยู่เฉย
เดี๋ยวไม่มีเวลาว่าง <laughs> หยอกไม่ใช่ก็ถ้าสมมติ
ๆอ๋อ
ขายท้อง
ใจเย็น สมมุติว่าเป็นช่วงที่ทำงานเยอะๆมันก็อยากพักผ่อนไงเวลาว่างก็แบบพักผ่อนแล้วแหละแต่ถ้าช่วงอย่างเงี้ยอยากไปเที่ยว
อืม ไปไม่ได้
ติดที่โค วิด
แล้วหวานนะ
ของหวานคือหวานนะเป็นคนทำงาน เยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะคะแบบแต่ถ้าเกิดแบบ
ก็เรียกไงอ่ะคือหวานทำงาน7 วันก็คือ7 วันเลยอะไรเงี้ยพ่วงถึงกลางคืนด้วยแต่ถ้าเกิดแบบมีแรงจูงใจหรือแบบมีแฟนหรืออะไรเงี้ยหวานก็คือสามารถเคลียร์เวลาตัวเองแล้วก็แบบให้เขาได้เต็มที่สมมติว่าแบบเย็นนี้กินข้าวกันนะจากเย็นนี้ที่แบบอาจจะมีประชุมมีไปดูงานนั่นก็คือทิ้งงานแล้วก็ไปหาผู้ชาย
โอ้ยขายของเผื่อใครจะมาจีบในอนาคต
แหมเราก็ใช่ย่อย
อืม
เวลาว่าไม่ทำอะไรก็คือบอกเขาไว้เนาะว่าแบบเราว่าง
บ้า อุ๊ย
standby รอ
หิวข้าวจังเลยไม่ใช่ไป
เราเลี้ยงเธอได้นะ
เฮ้ย
อ่ะต่อไปข้อที่16
16
ระหว่างนอนกับเล่นเน็ตปอเลือกอะไร
ปอเลือก
นอนเล่นเน็ต
นอน <laughs> เลือกนอนค่ะ
เออแต่ว่าเนี่ยพอเราโตขึ้นอ่ะเราจะรู้สึกว่าการนอนสำคัญที่สุด
นอนอ่ะ การพักผ่อนอ่ะคือแบบ พอไม่ค่อยได้นอน
ของ ของหวานอะจะ โอ้ยอยากเป็นแบบเลือกแบบนอนเล่นเน็ตอะ
นอนเล่นเน็ต
นอนเล่นเน็ตอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนติดโทรศัพท์เป็นคนติดโทรศัพท์ถ้าให้เลือกข้อเดียวก็คงจะเป็นเล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ
บวก โอ้ย
ต่อไปคำถามที่17ค่ะ
17คำพูดติดปากตอนนี้อุ้ยคืออะไรมีไหม
มี
อะไร
ของเขาว่ามันจะเป็นคำพูดแบบกึ่งกึ่งกวนตีนแต่เขาจะชอบแบบพูดแบบสมมติเจอของน่ารักเจองูน่ารักตะมุตะมิเงี้ยเขาก็จะแบบต้องเสียงอย่างนี้ด้วยนะน่ารักอ่ะ
อุ้ย
ต้องมีอย่างเงี้ยนี่ไงคำพูดติดปากของปอ
อุ้ยเออเออเออพูดบ่อยไม่หาเจอแล้วตอนแรกคิดว่าเราจะตอบว่าอะไรเดียวไม่มีเออแต่ใช่
อุ้ย ปอจะชอบแบบอุ
อุ้ย
้ ยอะไรก็ไม่รู้
บางทีแบบนี่กินข้าวยังอุ้ยยัง
เวลาพูดเลย
อุ้ย
พอพอพอไปเถอะ
ของหวานก็จะแบบน่ารักอะแต่ของหวานมันจะกวนตีนไง
ต่อไปข้อ
ข้อที่18นะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงอ่ะ
นิสัยเหรอ
เริ่มที่ปองก่อนเลย
ถ้าคนไม่รู้จักอะว่าเรานิ่งๆอะ เออ
เหมือนกันคือเราสองคนอ่ะจะเหมือนกันตรงที่ว่า
เออถ้าไม่รู้จักเลยอะเราจะเป็นสายนิ่งแล้วมันจะดูหยิ่งแต่ถ้ารู้จักแล้วก็คือโบบะ
เนี่ย คนเนี้ยก็จะพูดมากอย่างเงี้ย
ค่ะยอมรับค่ะ
พูดมากมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วด้วย
ใช่คนนี้ก็จะเป็นสายฟังมันเลยอยู่ด้วยกันได้ใช่
ฟังตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่
นี่พูดเก่งขึ้นมาตั้งเยอะแล้วนะคะ
มต้น
ต่อไป
อ่ะถ้าเป็นยังฉันยังไม่ได้ตอบ
เอายังเอาเหรอขอโทษค่ะผัดกันเนาะเอาคืนอ่ะ
เออขัดกันเอาคืน อะไรนะนิสัยเหรอหวานจะเป็นคนที่ ถ้าไม่รู้จักก็จะรู้สึกหยิ่งเพราะว่าหน้า
หน้านิ่ง
นิ่งและดูเหวี่ยง
เออเออเออ
ดูเหวี่ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแล้วก็เป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงสูงมากๆ
คือถ้าไม่เปิดให้เข้าก็คือแบบก็คือพยายามก็เข้าไม่ได้อะไร
อืม
ล็อกแล้ว
เงี้ยล็อกแล้วเออจะเป็นแบบจะเปิดให้เฉพาะเรารู้สึกว่าอ่ะอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลาแบบนานทั้งคู่เลยกว่าจะแบบเปิดหากันกว่าจะคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย
ต่อไป
ต่อไป
บอกข้อดีขอีงตัวเอง
บอกข้อด อ่ะเริ่มจากหวานก่อนเนาะ
อืม
ข้อดีของหวานเหรอคะหวานเป็นคน ตลกหวานเป็นคนตลกแล้วก็เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
กดง่ายกดได้ทุกเรื่องแต่ว่าเป็นคนหายเร็วมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนแบบคิดบวก
และปอล่ะ
เพราะว่าข้อดีของปอเหรอ คิดไม่ออกอ่ะ
มันต้องมีเพื่อนมันต้องมี
เอาเหรอ คิดไม่ออกจริงๆไอ้หวานอันนี้กูคิดไม่ออกจริง
โอเคเดี๋ยวบอกเดี๋ยวตอบแทนเพื่อนนะปอเป็นคนที่ เป็นคนพูดง่าย เข้าใจอะไรง่ายง่ายกว่าหวานเยอะก็คือแบบนิสัยเป็นผู้ใหญ่มากกว่าแต่จะมีแค่บางเรื่องที่ถ้าเกิดเขาไม่เอาอ่ะก็คือไม่เอาเลยอย่างหวานกับปอเด็กๆอ่ะ
จริงเหรอ
คือจำได้ว่าต้องตื่นมาง้อมันอะ ตี 5ออกจากบ้านพร้อมพ่อแล้วก็โกหกพ่อว่ามาเอาการบ้านกับมันแต่เปล่ามาง้อมันเพราะว่าบางทีปอจะเป็นคนเซนซิทีฟในเรื่อง
เซนซิทีฟมาก
ในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบ คือคุณต้องแบบ ต้องมาแบบอยู่กับเขาผูกพันกับเขาคุณจะ get ว่าอ๋ออันนี้เขาไม่โอเคนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรื่องอื่นคือเขาแบบชิลอะไรก็ได้ไปไหนไปกันได้หมดเป็นคนง่ายๆแต่จะมีแบบบางเรื่องที่เขารู้สึกว่าแบบ
เออ
ถ้าแบบเขาไม่โอเคปุ๊บ
เป็นคนอ่อนไหวอ่ะ
อ่อนไหวง่ายถ้าเขาไม่โอเคปุ๊บก็คือแบบ กำแพงก็คือตึ้ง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 ไปเลยอะไรอย่างนี้อ่ะอันนี้เขาบอก
ต่อไป
ข้อเสีย
ค่อย ข้อ20ใช่ไหมคะบอกข้อดีเอ้ยข้อเสียของตัวเองโอ้ยหวานยาวบอกก่อนเลย
ของปอเหรอเพราะว่าเซนซิทีฟนี่แหละข้อเสีย เออรู้สึก
ว่าเป็นคน ไวต่อความรู้สึกอะทุกความรู้สึกเลยนะไม่ว่าจะเป็นดีใจเสียใจภูมิใจปลื้มใจอะไรก็แล้วแต่แล้วมันจะออกมาในรูปแบบของน้ำตา
อ่ะเป็นคนร้องไห้ง่าย
เออ ใช่ร้องไห้ง่ายมากซึ่งบางทีแบบ รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากร้องกับเหตุการณ์เนี้ยหรือแบบร้องให้คนเนี้ยแต่ว่ามันร้องทำให้เราแบบมันเก็บความรู้สึกไม่ได้แล้วมันรู้สึกแย่พยายามแล้วนะ
แต่มันร้อง ไม่ร้องนะ
พยายามแบบไปดูหนังดูแบบอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเข้มแข็งมากขึ้นไม่หาย
ไม่ต้องดูนะทีหลัง
ก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลย
โอ้
ของหวานข้อเสียเหรอคะโอ้เยอะเลยอะ
ขนาดนั้นเลย
<laughs> คือหวานเป็นคนที่ พอเริ่มโตมาก็จะเริ่มไม่ค่อยแคร์คน
คือเริ่มจะแคร์แค่ตัวเองแล้วก็เป็นคนที่สีหน้าออกง่ายมากสมมติไม่พอใจปุ๊บก็คืออาจจะนิสัยเสียนะคะสำหรับแบบบางคนที่ฟังแต่แบบคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นบางทีก็แบบหน้านิ่งชักสีหน้าใช่คือเราแบบเป็นคนไม่เก็บอาการเก็บอารมณ์ไม่เป็นเก็บอาการไม่เป็นสมมติไม่พอใจปุ๊บก็คือ
คือแสดงออก
รู้ว่าไม่พอใจดีใจก็คือแบบเต็มเหนียวเลยเป็นคนแบบครึ่งครึ่งกลางๆไม่เป็นอ่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกไงอ่ะพูดจาโผงผาง มันไม่ใช่ ขวานเขาเรียกขวานผ่าซากนะอันนั้นคือแบบพูดทำร้ายจิตใจคนไม่แต่จะเป็นคนพูดแบบ
ขวัญภาษา
บางทีพูดไม่คิด
อืม
คือออกไปแล้วมันไม่ได้กันมันไม่ได้ผ่านสมองอะน้อยนิดเลย
อ๋อไม่ได้คิดก่อนที่จะพูด
ใช่บางทีคนฟังก็แบบสะอึก
อืม
ซึ่งเราก็สะอึกเหมือนกัน
สะอึกเหมือนกันแล้วก็มานั่งคิด
ก็เลยต้อง ใช่ก็เดินไปกินน้ำสะอึก
อืม
ก็เดินไปกินน้ำ สะอึก
อืม นู่น ไปเล่นตรงนู้น
<laughs> ก็นั่นแหละก็ต้องมานั่งขอโทษขอโพยกันที่หลังซึ่งจริงๆแล้วอะในความคิดก็คือถ้าคุณคิด
คิดไตร่ตรองตั้งแต่ก่อนพูดมันก็คงไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นก็จะเป็นคนแล้วเป็นคนร้องไห้ง่ายข้อเสีย คือไม่ว่าจะดูการ์ตูนดูหนังร้องไห้และเศร้าแล้วก็คืออิน
เออ ซีรีส์นี่คือแบบ
คืออินแบบไม่กินข้าวคือแบบเสียใจอะไรประมาณนี้บางทีแบบคนที่อยู่ด้วยก็อาจจะแบบ
น้ำตาอาบ เป็นอะไรอ่ะ
ใช่อะไรเงี้ยเป็นอะไรขนาดนั้นหรออะไรเงี้ย
เป็น ทำไมอ่ะแค่นี้ร้องไห้เหรอ
ใช่แต่คือแบบนี่คือน้ำตาแบบ
คือไม่ได้อยากร้องแต่ว่ามันอิน
แต่ว่ามันอิน
ต่อไปข้อที่21ถ้าเราหงุดหงิดหรือไม่พอใจจะแสดงออกยังไง ชักสีหน้า
นิ่ง
เออใช่ซึ่งแบบเนี้ยสำหรับหวานอะ
ไม่พูด
หงุดหงิด เพราะรู้สึกว่าไม่พอใจอะ
เออ
พูด
ไม่พอใจแต่ว่าไม่พูด
เออของหวานจะชักสีหน้า
จะนิ่ง แต่จะนิ่งกว่าปกตินะไม่ได้แบบว่า
ใช่ใช่
เราจะมันจะมีเซนส์
เฉยๆไม่ใช่เออ
ถ้าคนที่อยู่กับเราจะแบบ
ต้องรู้สึกแหละ
ใช่มันต้องแบบตังหงิดแหละว่าเออเธอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คำถามที่22
เออ
อะไรที่ทำให้หายโกรธไวที่สุด
หายโกรธ อะไร
ของปอก่อนไง
ของปอเหรอค่าของปอถ้าหายโกรธก็คือต้องง้อ
ปอ
แต่ถ้าไม่ก็คือแบบของหวาน
แล้ว
ของหวานเป็นคนชอบกินของหวานมาก
แค่นั้นแหละงอด้วยของหวาน
ออกงอนด้วยของกินนะคะ
เออ แต่งอพูดดีๆ
ใช่
ของหวานถ้าเป็นเรื่องแบบ งองแงงเล็กๆน้อยๆเงี้ยก็จะชอบแซวแบบว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดค่ะอะไรเงี้ย
โอ้ย
ก็เป็นนิดนึงแต่จริงๆก็คือแบบของกินเหมือนกันแหละ
อืมใช่ไหม
ของกิน
พาไปกินพาไปเที่ยวคาเฟ่อะไรเงี้ย
เอา
อ่ะต่อไปคำถามนี้แรงมากใครเป็นคนหาคำถามนี้
อะไร อะไรอะอยากแต่งงานไหม อยากแต่งไหม
เธอก่อนเลย
อยากแต่ง ลูกด้วยเพื่อนมีลูกกันหมดแล้วอะ <laughs> อยากแต่งนะแต่
อ่ะผัวก่อน ของหวานจะเป็นคือหวานอะอยากแต่งงานตั้งแต่ตอนอายุ25
แต่ตอนเนี้ยเลยแหละ
อยาก เลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเฉยๆแล้วอะไรเงี้ยคือ
ยังไงก็ได้
แต่งยังไงก็ยังอยากแต่ง
อ๋อยังไงก็อยากแต่ง
อยากแต่งอยู่แต่แบบ
คือแบบตลกตรงที่ว่าแบบตอนที่เราอายุประมาณแบบ20กว่าๆเราก็แบบเฮ้ยเราจะมีลูกเราจะแต่งงานตอนอายุ25เราอยากเป็นคุณแม่สวยๆไปส่งลูกพอเราเลยมา27แล้วเราผ่านช่วงเวลาแบบไม่ได้แต่งแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าการแต่งงานก็เป็นเรื่องของอนาคต
ใช่
ของชาติหน้าไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย
อุ้ย จริงปะ
ไม่จริง <laughs> เลยก็ยังอยากแต่งงานอยู่แต่แบบก็อยากแหละค่ะคำตอบก็คืออยาก
ต่อไปอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่คำถาม
มาถึงจุดนี้แล้ว
ก็27แล้วอะเนาะปออยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
สักแบบ ไม่เกิน30ไหม
ใช่คิดเหมือนกัน
เออประมาณนั้น
ใช่นะคะก็เหมือนกันคิดเหมือนกันก็คืออยากแต่งงานตอนประมาณแบบ30ไม่เกิน32อะไรเงี้ยแบบ
มดลูกมันยังพอได้ใช้บ้างอะไรเงี้ย
โอ้ย มีลูกแรกสี่ห้าคน
มีเยอะไปปะเนี่ย
เยอะไป
เลี้ยงไม่ไหว
หาแฟนก่อนอย่างแรกอ่ะ
ก่อนจะไปถึงตรงนู้นนะคะก็ต้องมีคนมาจีบเราก่อนเนอะสร้างความสัมพันธ์ก่อนนะคะก็นั่นแหละค่ะก็อยากแต่งงานก็น่าจะไม่เกิน30
ใช่
32เผื่อใครสนใจอยู่ก็ทักทามเข้ามานะคะ
ต่อไปนะคะข้อ25
สเปคผู้ชายเป็นยังไง
เขินอะ
เป็นยังไง
สเปคผู้ชายแบบหน้าตาใช่ไหมอันนี้นิสัยหวานแบบความชอบของหวานหวานชอบผู้ชายที่แบบสูงกว่าอาจจะเป็นเพราะหวานอะสูงด้วย
เราผู้ชาย อ่า เออเออหวานตัวสูง
หวานสูงแบบ167อย่างเงี้ยแล้วก็ผอม
ใช่
แต่ตอนเด็กๆอะเตี้ยเลยนะเตี้ยกว่าเราอีกอะที่ว่ายังมาสูงกว่า
เตี้ย เตี้ยแต่แบบก็เลยรู้สึกว่าชอบชายสูงแล้วก็แบบ ถ้าแบบเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบอุ๊ยละลายคือแบบว่าแพ้ทางเสียอาการเลยนะก็คือแบบทรงตีทรงขาวตาตีแบบตาตีแบบตาตกอะตาเศร้า
คนจีนจีนอย่างนี้หรอคนจีน
เออที่แบบมันตีแบบตีเศร้าๆอย่างเงี้ย แบบ
เนี่ยถ้าเห็นแบบทรงนี้มาคือแบบตาตี่ตกเศร้านี่คือแบบ
ชอบ
ชอบเข
คือจุดเด่นที่จะสังเกตเลยคือตา
ิน ตาตี ชอบคนตาตี่แบบมองไม่เห็นนี่มองไม่เห็นได้นี่คือแบบ
โอ้ย
ผ่านค่ะเออสายตีของปอล่ะ
สายตีตี ชอบก็คือชอบคนสูงกว่าเหมือนกัน
อ่าใช่
แต่ปอจะไม่สูงเท่าหวานเนี่ยปอสูงแค่162 163อะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าชอบก็แบบสูงกว่าเราได้สัก165ขึ้นไปขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้
อ่า ถ้าเลย190เนี่ยไม่น่าใช่คนแล้วนะ
<laughs> ก็แล้วแต่ไงคือแบบเออแต่ถ้าหน้าตา
อ๋อ
เออ
แต่ละคนที่เราคุยคุยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เขาไม่เห็นจะหน้าเหมือนกันนะเข้าใจปะ
อ๋อของปอน่าจะเป็นทางสายนิสัยคุยกันถูกคอใช่ไหม
เออมันต้องถูกคอ
โอเคอ่ะงั้นก็มาที่คำถามข้อต่อไปนะคะคำถามข้อที่26นิสัยผู้ชายที่ชอบ
แต่ผู้ชายที่ชอบ
ต้องถามและต่อจากอันเมื่อกี้เลย
ของเราเหรอถ้าชอบก็คือแบบ take care เอาใจใส่แบบ
อ่า
ชอบคนที่แบบพูดกับเราเยอะๆหน่อยอะ
เพราะเราเป็นคนไม่ค่อยพูด
เออเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยพูดถ้าเจอคนไม่พูดเหมือนกันนะมันไม่รู้จะคุยอะไรกันแล้วหรือเปล่า
โพสต์อีกไหมโพสต์อีกต้องเข้า
เขียนจดหมายไหมล่ะ
เขียนจดหมายค่ะ
ส่งนกพิราบไป
โอ้โห
โอ้ยเออแล้วก็แบบเป็นคนแบบดูแลเอาใจใส่เรานิดนึง
อ๋อ
เป็นสายหวานๆค่ะ
เออปอจะเป็นสายหวานหวาน
ของหวานจะเป็นสายถ้านิสัยนะคะก็น่าจะคล้ายๆกันก็คือแบบชอบคนดูแล ชอบคนแบบเอาใจอะไรเงี้ย take care บ้างอะไรเงี้ยแต่ชอบความ เป็นผู้นำ
เพราะว่าเหมือนหวานอะอยู่ในจุดที่แบบ เขาเรียกไงอะเหมือนนำตัวเองแล้วอะมันก็จะมีความแบบนำตัวเองในระดับหนึ่งอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เข้ามาคือเราจะต้องรู้สึกว่าแบบอุ๊ยสไตล์แบบโอปป้าแบบเออมีความเป็นเออมีความแบบเป็นผู้ใหญ่แบบว่าเออดุเราได้เงี้ยถ้าดุเราแล้วเราหงอนี่ก็คือแบบจบทุกอย่างอะไรอย่างงี้เออดูแลฉันได้แล้วก็นิสัยแบบ
อืม ในระดับหนึ่ง เอ้ยในซีรีส์เลย นั่นแหละ ดูแลฉันได้แล้ว
ก็ต้องรักเราแหละพูดง่ายๆเออนิสัยรักเรารักเราคนเดียวอะไรเงี้ยอ่า
นิสัยรักเรา เออเอ้ย
ต่อไป
คำถามข้อที่27อ่ะ
ลักษณะ
ลักษณะผู้ชายที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบมั่งแหละ ถ้าเป็นปอ ถ้าเป็นปอปอไม่ชอบ ไม่ชอบคนที่ชอบดูถูกคนอื่นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออเออแล้วก็ไม่ชอบคนที่แบบว่า พูดอวดรวยอาจจะอ่ะ
อ่า
ทุกคนแหละอาจจะชอบคนรวยแต่ไม่ชอบคนที่พูดอวดรวยคือจะรวยก็รวยไปแต่ไม่ต้องอ่วดอ่ะไม่ต้องพูดแบบ
อ่าอ่า ใช ใช่
เคยเจอนะคนแบบว่าพอมาแถวโซนเราอะแล้วเขาก็จะแบบว่าโอ๊ยเดี๋ยวไปบ้านนอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมพูดกับเราแบบนี้หรือพูดกับคนอื่นที่เราได้ยินแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเลยรู้สึกลบลบกับเขาไปเลยอะ
อ่าอ่า ใช่ ฉะเชิงเทราไม่เออ ใช่ มันบูลลี่
ผู้ชายที่หวานไม่ชอบเหรอคืออัน อันนี้ก็โดนมากับตัวเองอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบหนึ่งคนที่ไม่ให้เกียรติแฟนนะคะก็คือแบบไม่ให้เกียรติทั้งต่อหน้าและลับหลังอย่างเงี้ย
แล้วก็และที่รู้สึกแย่เพราะว่าเราก็เคยเจอคนแบบนี้มาจริงๆก็คือ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ภูมิใจกับการที่มีเราเป็นแฟนอะไม่เปิดตัว ไม่ take care ไม่แบบ เราครอบครัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพูดจาหยาบคายตบตี
โอ้
ก็คือเจอมาหมดโง่ไง
เอ้ย
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบผู้ชายที่แบบ ก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ก็ดีกับชีวิตนะก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์เขาก็สอนหลายอย่างก็คือใช่ก็คือแบบรู้สึกว่าไม่ชอบผู้ชายที่แบบ
ให้เราเข้มแข็งไง
แรกๆเลยคือแบบไม่ให้เกียรติเราอะไรเงี้ยแบบทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้วก็ไม่ได้ภูมิใจกับการที่มีเราเป็นแฟนหรืออยู่เคียงข้างเขาหวานจะแบบ เซนซิทีฟตรงนี้มากเรื่องอื่นก็คือเฉยๆมันสามารถปรับจูนกันได้ในความคิด
ต่อไปนะคะ28รีวิวตัวเองในแบบฉบับของตัวเอง
รีวิวอะไรอ่ะ รีวิวอะไรไหนลองสิยกตัวอย่างสิคะ
รีวิว ทำไมต้องมาเป็นฉันทุกรอบเลยก่อน
มีอะไรให้รีวิวตัวเองอ่ะ
รีวิวเหรอคะก็เป็นคน น่ารักนะคะสดใส
เอ้ย
นะคะ
ขายของแหละเอาสิ
มันก็คือการขายของการขายตัวเองนะคะก็แบบ
เอ้ยขายตัวเอง
รีวิวขายตัวเองรีวิวว่าตัวเองเป็นยังไงก็เป็นคนตลกเฮฮาปาร์ตี้นะคะอะไรอย่างนี้เนี่ยการรีวิว
อ๋อของปอเหรอก็อย่างนี้แหละ
โอ้ย
เนี่ยอย่างที่เห็นอะไม่ค่อยพูดไม่รู้จะพูดอะไรแต่
เป็นคนเขิน
ถ้ารู้จักจริงๆอะ
ก็คือพูดมาก
แต่ว่าขี้อายเป็นคนขี้อายอยู่
ก็คือพูดมากในระดับหนึ่งแต่
นิดนึง ในระดับหนึ่ง
ไม่เท่าหวานแค่นั้นเอง
ถ้าปิดกล้องไปเนี่ยคือพูดมากแล้ว
ประมาณนั้น
ต่อไป
วาง
ข้อที่29นะคะวางแผนอนาคตอีก5ปีข้างหน้าไว้ยังไง
ปอวางแผนตัวเองไว้ยังไง
ของปอเหรอ ตอนเนี้ยก็คือจะปอเรียนต่อโทอยู่ก็วางแผนว่าจะเรียนให้จบ แล้วก็ มีแฟนอยากมีแฟนอ่ะ
จิตใจเราตั้งมั่นแล้วว่าปอมันต้องได้แหละมันต้องได้
เอาทางชัดเลยเหรออย่างของหวานอีก5ปีนะคะคือหวานอ่ะ ก็มีแนวมีแผนจะเรียนต่อแบบปอแต่ว่าเบรกชะงักไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบเป็นครูแล้วก็ทำธุรกิจของตัวเองหลายๆอย่างก็ อาชีพหลักเป็นครูมั่นคงกว่านี้ก่อนแล้วก็อาจจะแบบว่าต่อยอดไปเรื่อยๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าอีก5ปีข้างหน้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกแต่ว่าณตอนนี้ก็คืออยากให้ธุรกิจต่างๆของหวานอะมั่นคงเพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามันมั่นคงปุ๊บอะคุณภาพชีวิตก็จะมั่นคงมากขึ้นก็จะแบบมันก็จะไหลเรื่อยไปตาม step อะไรอย่างนี้อ่ะ สุดท้ายข้อที่30พูดอะไรถึง
พูดอะไรถึงช่องเรา
คนดูแล้วก็ช่องของเรานะคะเริ่มจากใครก่อนดี
เราก็ฝาก กดไลค์
ฝาก ใช่กดไลค์กดแชร์
กด
กด subscribe นะคะ ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น EP แรกของเรานะคะ 30 คำถามนะคะ 30 คำตอบนะคะ ในแบบฉบับของครูหวานแล้วก็ครูปอนะคะ แล้วก็ใครนะคะ อยากให้หวานกับปอทำอะไรใน EP หน้าหรือคลิปหน้านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย วันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย